สวัสดีครับ ผมดร.อำนาจ วัดจินดาครับ ในเรื่องของการประเมินและการบริหารลูกน้อง ถือเป็น เรื่องที่ผู้นำหรือผู้บริหารจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับ มีคำกล่าวที่ เราอาจจะคุ้นเคยนะครับ ใน การบริหารงานก็คือว่าเราจะต้องอ่านคนออก บอกคนได้แล้วก็ใช้คนเป็นนะครับ การที่เราจะ อ่านคนออกได้เนี่ยนะครับ เราก็คงต้องมีวิธีในการประเมิน นะครับ แล้วก็มีวิธีการให้เข้าใจ ว่าลูกน้องของเรานั้นเป็น คนประเภทไหนนะครับ แล้วก็มีลักษณะนิสัยอย่างไร ซึ่งเราก็จำเป็นจะต้อง เรียนรู้นะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องนำเอา สิ่งที่เราประเมินไปสู่การ บริหารจัดการที่ถูกต้องตามลักษณะของลูกค้าที่ เป็นนะครับว่าเป็นอย่างไร สำหรับการอ่านคนออกนะครับ ในเรื่องของการที่เราจะ เข้าใจลูกน้อง เราต้องเริ่มด้วยเรื่องของบุคลิกภาพก่อนนะครับ บุคลิกภาพของบุคคลหรือของมนุษย์เราเนี่ยอาจจะมีหลายทฤษฎีในการประเมินบุคลิกภาพนะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ทฤษฎีง่ายๆก็เรียกว่าทฤษฎีกงล้อสี่ทิศ มันเป็นการจำแนกคนออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ซึ่งประเภทที่หนึ่งก็คือเป็น ลักษณะที่เป็นกระทิงนะครับ กระทิงก็คือเป็นคนที่มุทะลุนะครับ ใจร้อนดุดันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหนึ่งที่เป็นบุคลิกประจำตัวของคนบางคนนะครับ ลูกน้องของท่านอาจจะเป็นลักษณะกระทิงด้วยก็ได้นะครับ ส่วนประเภทที่ตรงกันข้ามเรียกว่าหนู หนูก็เป็นบุคลิกที่ตรงกันข้ามก็คือ ถ้ากระทิงคือใจร้อน หนูก็คือใจเย็น ถ้ากระทิงก็คือ จริงจังเผด็จการแล้วก็ เข้มแข็ง แต่หนูก็คืออาจจะเป็นคนอ่อนโยน หรืออาจจะเป็นคนประนีประนอม แล้วก็ยอมที่จะทำตามคนอื่นได้ง่ายๆนะครับ ส่วน สามก็คือเป็นหมี หมีก็คือเป็น พวกที่เจ้าหลักการ มีเหตุมีผล ทำอะไรเป็นระบบระเบียบ แล้วก็ยึดกฎกติกาเป็นหลักนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรยากนะครับ ถ้าไม่มีเหตุมีผลที่จะทำให้เกิดการยอมรับได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเหยี่ยวนะครับ เหยี่ยวก็คือเป็นผู้ที่ตรงกันข้ามกับหมีเลย ก็คือเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เน้นเหตุผล แต่เน้นเรื่องอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็อาจจะมีจินตนาการ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบมีความฝันนะครับ แล้วก็อาจจะมี การที่ชอบอะไรที่มันไม่ซ้ำซากจำเจ นะครับ ทั้งสี่บุคลิกภาพเนี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ เราสามารถที่นำไปใช้ในการประเมินหรือมองออก ที่ว่าลูกน้องเราจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าเป็นคนที่เป็นกระทิงเป็นหมีเป็นเหยี่ยวหรือเป็นหนู บางคนอาจจะไม่ได้เป็น อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างชัดเจน แต่อาจจะมี ความ ก้ำกึ่งระหว่างบางเรื่องกับบางเรื่อง แต่ก็เราคงจะต้องเฝ้าดูนะครับ ท่านเป็นผู้บริหารจะต้องมี การที่จะต้องประเมินเก็บข้อมูล ในลักษณะนิสัยใจคอนะครับของลูกน้อง โดยเฉพาะนิสัยที่ค่อนข้างเด่นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีนิสัยที่เด่นหรือต้องเป็นนิสัยที่ใช้ประจำหรือเป็นนิสัยที่แสดงออกอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งเราก็จะประเมินได้เขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนประเภทใด ไม่ว่าจะเป็นกระทิง หนู หมี หรือเหยี่ยวก็ตามนะครับ ส่วนเมื่อเรา เข้าใจนะครับว่าลูกน้องของเราเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ว่าหมีกระทิงหรือเหยี่ยวหนูแล้วก็ตามนะครับ ในการที่เราจะ บอกคนได้นะครับ เมื่อกี้เราอ่านคนออกที่บอกคนได้ เราอาจจะต้องมีการแนะนำสอนหรือมีการตักเตือน หรือมีการช่วยเหลือให้เขาได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมกับการทำงานให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่ทำให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดปัญหาในเชิงพฤติกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับกับบุคคลอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือเกิดปัญหาตามมา คนที่เป็นกระทิงเนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องแนะนำให้เขามีการควบคุมอารมณ์ให้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอารมณ์โกรธอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะครับ หรืออารมณ์ที่ไม่พอใจการแสดงออกทางสีหน้านะครับ แล้วก็เรื่องของคำพูดก็ตามนะครับ ต้องมีความเหมาะสมอาจจะต้องเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้บ้างนะครับ แล้วก็รู้จักการแสดงออกความรู้สึกได้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ในการพูดให้มีสติมากขึ้น ปรับวิธีพูดให้มีศิลปะก็คือใช้คำพูดให้เหมาะสมนะครับ ก็ไม่ใช่แต่ว่าต้องพูดตรงๆอย่างเดียว แต่อาจจะต้องพูดให้มันเหมาะสมและไม่ระคายหู ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นศิลปะสำคัญก็คือโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารนะครับ กับบุคคลอื่น ซึ่งเราคงจะต้องมีการแนะนำแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับ ทัศนคตินะครับ ให้มีความสมดุลมากขึ้น ส่วนหนูเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มุ่งเน้นเป้าหมาย นะครับ เพิ่มก็คงจะต้องให้เขามีความเน้นเป้าหมายมากขึ้น เพราะว่าเขาเป็นคนประนีประนอม เป็นคนที่ยอมอะไรง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรก็ตามที่มันไม่สอดคล้องกับเป้าหมายหรือที่วัตถุประสงค์ที่เขาทำงานหรือ ที่เป็นวัตถุประสงค์สำคัญ เราก็คงต้องบอกเขาว่าก็ยังไม่ยอมนะครับ ก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง รักษาผลประโยชน์ของหน่วยงานหรืองานหรือองค์กรไว้ให้ได้นะครับ อาจจะต้องมีการเจรจาต่อรองหรือมีการที่จะ ไม่ยอมที่จะเป็น เสียเปรียบนะครับ หรือเสียประโยชน์นะครับ แล้วก็เพิ่มความกระตือรือร้นนะครับ อาจจะเป็นคนที่อาจจะใจเย็นหรืออาจเป็นคนที่อาจจะไม่กล้าแสดงออกนะครับกล้าการพูดการแสดงความคิดเห็นก็อาจจะกระตุ้นให้เขามีการกล้าแสดงออกกล้ากระตุ้น กระตุ้นให้เขามีความกล้าในการแสดงความเห็นนะครับให้รู้จักการนำเสนอนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทีมงานต่อหน่วยงานต่อองค์กรนะครับแล้วก็ทำให้เขามี การแสดงความรู้สึกการพูดที่ตรงไปตรงมานะครับอย่าเก็บความรู้สึกอย่างเดียวบางทีก็อาจจะทำให้คนอื่นไม่เข้าใจนะครับอาจจะเข้าถึงยากนะครับส่วนหมีเนี่ยก็อาจจะต้องฝึกให้เขามีความยืดหยุ่นนะครับเพราะเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะครับต้องให้เขายืดหยุ่นให้เขาผ่อนปรนบ้างและเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นบ้างบางทีเอาใช้แต่เหตุผลอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการทำงานนะครับเพราะมนุษย์เราก็จะมีทั้งเหตุผลแล้วก็มีเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะครับในบางครั้งเหตุผลก็อาจจะไม่ใช้ได้เสมอไปนะครับลดความสมบูรณ์แบบลงบ้างนะครับเพราะว่าคนที่เป็นหมีเนี่ยอาจจะต้องเน้นระเบียบข้อบังคับเน้นความสมบูรณ์แบบนะเป็นไปตามหลักการหลักฐานต่างๆอาจจะต้องลดตรงนี้บ้างเพราะว่าในการทำงานอาจจะต้องมีศิลปะในการที่จะทำให้งานสำเร็จโดยราบรื่นนะครับแล้วก็อาจจะไม่สร้างศัตรูนะครับเพราะเราต้องมีการประสานงานทำงานด้วยกันตลอดนะครับทั้งปีหรือตลอดนะครับในหลายๆปีเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์จึงมีความสำคัญมากกว่าเรื่องของการทำงานตามกฎระเบียบที่ไม่ยืดหยุ่นนะครับอาจจะต้องหาความสมดุลให้เจอ ส่วนเหยี่ยวเนี่ยก็ต้องให้เขาเรียนรู้เคารพกติกากฎเกณฑ์เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนทำตามอารมณ์ความรู้สึกของเขานะครับเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยมีวินัยนะครับก็จะต้องเน้นให้เขามีการเรียนรู้เข้าใจกฎเกณฑ์เคารพกฎเกณฑ์ใส่ใจความ เหตุผลของผู้อื่นเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกถึงอาจจะนอกกรอบเพราะฉะนั้นหลักการที่เป็นเหตุผลของคนอื่นอาจจะต้องฟังคนอื่นมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องเสนอแนะแนวคิดในที่มันปฏิบัติได้ไม่ใช่เสนอแนะอะไรที่มันเป็นนอกกรอบแล้วก็อาจจะมัน อาจจะทำให้คนอื่นนั้นอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับหรืออาจจะยากต่อการปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็อาจจะต้องแนะนำเขาให้พยายามที่จะนำเสนอแนวคิดอะไรก็ตามที่มันเหมาะสมและก็ได้รับการวิเคราะห์แล้วว่ามันเหมาะสมที่จะนำไปใช้ได้จริงนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น สิ่งที่เป็นผลจากการวิเคราะห์ลูกน้องถ้าเราแยกแยะลูกน้องออกนะครับว่าลูกน้องเป็นประเภทไหนนะครับไม่ว่าหมีกระทิงเหยี่ยวหรือหนูเราก็จะสามารถที่จะ แนะนำสื่อสารและเข้าใจเขาได้อย่างมากขึ้นนะครับ ส่วน การประเมิน ลูกน้องนะครับในเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการประเมินวุฒิภาวะของลูกน้องหรือว่า maturity maturity ก็คือการเป็นวุฒิภาวะนะครับซึ่ง maturity เนี่ยก็จะมีการประเมินลูกน้องในสองมิติก็คือเรื่องของการเก่งงานกับการรักงานนะครับคนเราในการทำงานในองค์กรอาจจะมองถึงว่าเป็นคนที่มีความเก่งหรือมีความสามารถในการทำงานแต่อย่างเดียวไม่พอครับต้องมองว่าเขารักงานมีจิตสำนึกรักองค์กรหรือรักการทำงาน ด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าเราเอาสองเรื่องนี้มาใช้ประเมินร่วมกันเราจะเห็นวุฒิภาวะของลูกน้องว่าเป็นแบบใด ในตัวอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นแบบประเมิน maturity ในการทำงาน ของลูกน้องของเรานะครับ ซึ่งมีคำถามอยู่ด้วยกัน สิบ ข้อนะครับ เป็นพฤติกรรมของผู้รับการประเมินหรือลูกน้องที่เราต้องการประเมิน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการคัดเลือกลูกน้องมาประเมิน เช่นใน ที่ตัวอย่างก็อาจจะเป็นสมชายนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็จะต้องประเมินสมชายในฐานะที่เป็นลูกน้องของเราของผมนะครับ ก็อาจจะต้องมีการประเมิน ในเรื่องของพฤติกรรม ของสมชาย ซึ่งมีคะแนนในการประเมินอยู่ นะครับ ด้านขวามือก็คือ ถ้าเป็นไปตามที่เขากำหนดหรือเขียนมามากที่สุดเนี่ยก็ให้ห้าน้อย ลงมาก็เป็นมากก็สี่กลางก็สามน้อยก็สองแล้วก็น้อยสุดคือหนึ่งนะครับเราก็อาจจะต้องค่อยๆพิจารณาดูว่าเขา มีลักษณะตรง กับพฤติกรรมที่กำหนดมากน้อยเพียงใดนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างว่า สมชายของผมเนี่ยมีคะแนนรวมนะครับ ในเรื่องของการประเมินในส่วนของ ส่วนบนบนที่เป็นไฮไลท์สีห้าข้อแรกนะครับ เรียกว่าเก่งงานอยู่ สิบแปด ข้อ สิบแปด คะแนน ส่วนในเรื่องของการรักงานนะครับ ด้านล่าง ก็ได้ สิบเจ็ด คะแนนนะครับ ในที่นี้ก็จะหมายความว่าสมชายเนี่ยมี คะแนนเรื่องของการเก่งงานอยู่ สิบแปด คะแนน และรักงาน สิบเจ็ด คะแนน ซึ่งมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเอาคะแนนการประเมินไปใช้สำหรับการตี ออกตีค่าหรือประเมินผลออกมาว่าเขาเป็นคน ที่มีวุฒิภาวะอย่างไร นะครับ จากตัวอย่างในรูปแบบของลูกน้องของท่านที่นำเอาคะแนนมาใช้ก็คือคะแนนเก่งงานนะครับ ก็คือ สิบแปด นะฮะดูจากซ้ายมือคือเป็นตารางเป็นกราฟเป็นแกน y แกนตั้ง ส่วนรักงานคือแกนนอนก็คือได้ สิบเจ็ด นะครับ เราก็จะต้องลากเส้นตรง ในแนวตั้งฉากก็เรียกมา intercept กันหรือชนกันนะครับ ก็จะพบว่าคะแนนเก่งงาน สิบแปด บวกกับเจอกับคะแนนรักงานคือ สิบเจ็ด กราฟก็จะไปเจอกันใน quadrant หรือช่องที่สี่นะครับ ก็คือใส่ชื่อสมชายเอาไว้ แปลว่าเขาเป็น ผู้ที่มี maturity หรือเป็นวุฒิภาวะในแบบที่สี่นะครับ ซึ่งในรูปจะเห็นได้ว่ามีวุฒิภาวะด้วยกัน สี่ แบบด้วยกันคือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม และ เอ็ม สี่ เผอิญที่เราประเมินสมชายเขาเป็น เอ็ม สี่ พอดี แต่ในทางปฏิบัติแล้วเราอาจจะมีลูกน้องหลายคน พอประเมินแล้วคะแนนอาจจะมีความแตกต่างกัน เขาอาจจะไปอยู่ช่อง เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง หรือ เอ็ม สาม หรือ เอ็ม สี่ ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสามารถบริหารลูกน้องนะครับได้ดี แล้วก็นำเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้ในการวางแผนในการบริหารจัดการลูกน้องให้มีประสิทธิภาพนั้น เราก็จะเป็นต้องมีการประเมินลูกน้องทุกคนในทีมงานเพื่อให้สามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าลูกน้องของเราเป็นแบบใดนะครับ ซึ่งลูกน้องเราอาจจะมีความแตกต่างกัน หรืออาจจะมี ลักษณะนะครับที่เป็นวุฒิภาวะที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เป็นความสำคัญที่เราต้องแยกแยะให้ได้สำหรับการที่จะประเมิน และบังคับบัญชาลูกน้องให้ถูกต้อง เมื่อเราได้ทราบแล้วนะครับว่าลูกน้องของเราอยู่ใน M ไหน ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละ M นั้นมีชื่อเรียกหรือมีลักษณะอย่างไรนะครับ เอ็ม หนึ่ง นะครับเรียกว่าคนที่เป็น Deadwood นะครับหรือว่าเรียกว่าคนที่คะแนนเก่งงานน้อย คะแนนรักงานก็น้อยนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าไม้ตายซากนะครับในภาษาพูดที่เป็นภาษาไทย ส่วนในส่วนที่สองก็คือ เอ็ม สอง คือ workhorse นะครับ คือคะแนนรักงานมากแต่คะแนนเก่งงานน้อยนะครับ แปลว่าเป็นคนที่รักงานแต่ไม่ค่อยเก่งงานนะครับ ก็เช่นเป็นม้าศึกหรือม้างานที่เราสามารถใช้งานเขาได้ ส่วน เอ็ม สาม ก็คือเป็น problem child ก็คือเป็นเด็กมีปัญหานะครับ ซึ่งมีการเก่งงานแต่ไม่ค่อยรักงานที่ทำนะครับ ส่วนสุดท้ายคือ star หรือดาวเด่นก็คือเป็น เอ็ม สี่ ที่เก่งงานและก็รักงานด้วยนะครับ เมื่อกี้ตัวอย่างของเราสมชายก็จะเป็นคนที่เป็น star หรือคือคนที่เป็น เอ็ม สี่ คือทั้งรักงานและเก่งงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะนำเอารูปแบบนะครับ ลูกน้องแต่ละ M เนี่ยเอามาใช้ในการที่จะวางแผนในการที่จะแก้ปัญหาหรือการพัฒนาลูกน้องให้มีประสิทธิภาพต่อไปนะครับสำหรับคนที่เป็น เอ็ม หนึ่ง คือ Deadwood เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะต้องมีการเริ่มจากการปรับทัศนคตินะครับ ปรับความคิดเห็นของเขานะครับ โดยเฉพาะปรับมุมมองที่เป็นเชิงลบในการทำงาน หรือเป็นทัศนคติที่เป็น fixed mindset คือทัศนคติที่อาจจะทัศนคติที่ไม่ไม่ไม่กล้าที่จะทำงาน หรือไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ก็จะต้องมีการปรับทัศนคติให้มีความเข้าใจนะครับ เรียกมาพูดคุยหรือว่าเรียกมาที่จะกำชับหรือว่าตักเตือนนะครับ แล้วแต่ความรุนแรง และก็ต้องมีการให้โอกาสนะครับ ก็จะต้องบอกว่าเราจะต้องให้โอกาสนะครับ เขาได้ปรับปรุงตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็จะต้องมีการสอนงานนะครับ ให้ความรู้เพิ่มทักษะที่เขายังอ่อนอยู่ในงานที่เขาทำนะครับ ให้เขามีความเก่งมากขึ้น ทำให้เขาสามารถทำงานได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการประเมินผลนะครับ ในสิ่งที่เราสอนไปนะครับ ว่างานที่ทำดีขึ้นหรือไม่ มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือไม่ หรือมีความเสียหายน้อยลงหรือไม่ สุดท้ายเราก็ต้องมีการตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงกับเขา ถ้าเขามีผลงานที่ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ เราก็อาจจะให้โอกาสเขาได้ทำงานต่อไป แต่ถ้าเขายังไม่สามารถปรับเปลี่ยนความคิดหรือทำงานได้ยังไม่มีประสิทธิภาพ หรือไม่เรียนรู้งานที่ดีพอ ยังมีปัญหาเรื่องการทำงาน แล้วก็เรื่องของความคิดด้วย ก็อาจจะต้องมีผลในเรื่องของการ ใช้มาตรการรุนแรงต่อไปที่จะทำให้เขานั้นอาจจะต้องมีการถูกตักเตือนถูกใบเตือนหรือถูก เลิกเลิกจ้างหรือให้ออกจากงานนะครับเพราะว่าคนที่เป็น เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็ถือว่าเป็น คนที่เป็นภาระต่อองค์กรนะครับองค์กรอาจจะต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูงในการที่จะจัดการบริหารและพัฒนานะครับซึ่งบางทีก็อาจจะต้อง เข้าใจนะครับว่าถ้าเรายังเก็บเขาไว้อาจจะเป็นมะเร็งร้ายก็คือทำให้คนอื่นเห็นเป็นแบบอย่างหรือตัวอย่างว่าไม่ทำงานแล้วก็ไม่มีความใส่ใจแล้วก็ไม่มีความรู้ความสามารถก็ยังอยู่ได้ซึ่งอาจจะทำให้คนอื่นเอาอย่างและอาจจะทำให้ เอ็ม ต่างๆที่ดีกว่านี้อาจจะถดถอยมาเป็น เอ็ม หนึ่ง ก็เป็นไปได้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่ผู้บริหารต้องมีความเข้าใจในการบริหารคนโดยเฉพาะคนที่เป็น เอ็ม หนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง Workhorse นะครับ เป็นคนที่ไม่เก่งงานแต่อยากทำงานเนี่ยนะครับก็ ต้องเริ่มด้วยการให้กำลังใจหรือการพูดคุยในเชิงบวกนะครับให้เขารู้สึกว่าการทำงานนั้นเรียนรู้กันได้นะครับประสบการณ์เราสามารถสั่งสมได้ถ้าคุณมีความตั้งใจนะครับการทำงานก็คงไม่ยากนะครับแล้วก็เราต้องมีการสอนงานหรือเพิ่มทักษะนะครับให้โอกาสเขาได้ เรียนรู้การทำงานแล้วก็อาจจะมีเทคนิคต่างๆแล้วก็ให้เขาได้ทำงานที่ ที่มันสามารถที่ทำให้เขานั้นสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าเขาก็ยังสามารถทำงานที่ยากขึ้นหรือทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะครับแล้วก็มีการประเมินผลการทำงานว่าเขาสามารถทำงานได้ดีขึ้นหรือไม่หรือมีการพัฒนาตัวเองได้ เหมาะสมหรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าทำได้ดีแล้วก็ต้องยกระดับผลงานเขาให้ทำงานที่ยากขึ้นทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ให้โอกาสเขาก้าวหน้านะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการบริหาร เอ็ม สอง เพราะว่า เอ็ม สอง เนี่ยก็ถือเป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญเพราะว่าเขาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเติบโต ในอนาคตอาจจะต้องย้ายไปเป็น เอ็ม สี่ นะครับหรือก็เป็น Star ต่อไปที่จะเพิ่มเรื่องของความสามารถเพราะเขาถ้าเพิ่มเรื่องความสามารถในการทำงานหรือเก่งงานแล้วเนี่ย เขามีต้นทุนเรื่องของการรักงานอยู่แล้วก็จะเป็น เอ็ม สี่ แล้วก็จะเป็นคนที่เป็นกำลังหลักของหน่วยงานหรือองค์กรต่อไปนะครับ ส่วน เอ็ม สาม problem child เนี่ยก็คือคนที่เก่งงานแต่ไม่อยากทำงานนะครับอันนี้ก็คงต้องค้นหาปัญหานะครับว่ามันเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันมี ปัญหาหมักหมมหรือปัญหาสั่งสมเรื่องของความไม่เป็นธรรมหรือปัญหาเรื่องความขัดแย้งอะไรหรือปัญหาเรื่องของความเบื่อหน่ายในการทำงานหรืออาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่เพราะปกติเนี่ย ครับก็เขาเขาทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับก็เป็นคนที่มีประสบการณ์มีความสามารถแต่ก็เสียดายที่เขาอาจจะขาดแรงจูงใจก็ต้องเสริมแรงจูงใจเสริมในเรื่องของ การตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการให้เขาได้มีโอกาสได้ รับงานที่มันมีความสำคัญอาจจะเบื่องานในงานที่เก่าๆหรือบางทีอาจจะได้รับการทำงานแต่อาจจะเป็นงานที่อาจจะไม่ได้มีคุณค่านะครับแล้วก็ไม่เห็นความสามารถของเขานะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการประเมินผลการทำงานให้เห็นว่านะครับเขาทำงานได้ดีแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสะท้อนทัศนคติของเขาว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับก็จะทำให้เขาได้มีโอกาสในการก้าวหน้าผลักดันเขานะครับให้เขากลายเป็น เอ็ม สี่ เพื่อที่จะพร้อมที่จะเป็นผู้บริหารและเติบโตต่อไปในอนาคต นะครับถ้าเราสามารถที่จะรู้จุดและแก้ปัญหาในเชิงของการรักงานก็คืออคติหรือทัศนคติที่ไม่ดีที่มีต่อองค์กรหรืองานของเขาได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือการบริหาร เอ็ม สี่ หรือ Star นะครับก็คือคนที่เก่งงานและอยากทำงานอันนี้เป็นทรัพยากรที่สำคัญขององค์กรนะครับก็คือ เราต้องมีการสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้เขาเห็นเป้าหมายในอนาคตการเติบโตในอนาคตที่เขาจะเป็นผู้บริหารต่อไปหรือว่าจะต้องมี ความก้าวหน้าในการทำงานนะครับแล้วก็ต้อง เพิ่มทักษะเขาด้วยการมอบหมายงานที่ท้าทายมอบหมายงานที่สำคัญหรือมอบหมายงานที่ เป็นงานที่ สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรพวกนี้ก็อาจจะเรียกอย่างนึงว่าเป็น talent นะครับเพราะนั้นสำคัญเราอาจจะต้องมีการประเมินผลให้วัดผลว่าเขาทำงานได้ดีจริงแล้วก็ยกระดับความสามารถด้วยการฝึกอบรมพัฒนาหรือก็ให้เขามีโอกาสได้ศึกษาต่อหรืออบรมเพิ่มเติมในสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อจะนำมาใช้ในการพัฒนางานพัฒนา หน่วยงานหรือพัฒนาทีมงานหรือยกระดับการทำงานของ องค์กรนะครับแล้วสุดท้ายก็สนับสนุนให้เขามีความก้าวหน้าในการทำงานโดยการเติบโตด้วยการโปรโมทเขาให้ตำแหน่งสูงขึ้นให้มีโอกาสได้เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับ เอ็ม อื่นๆนะครับที่จะทำให้ เขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับบุคลากรท่านอื่นๆต่อไป